โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมร้านหมูย่างเหมือนเดิมนะครับผมแต่เราจะมาต่อ EP 2กันนะครับ ซึ่งEP ตะกี้นี้ครับไอ EP ที่1ครับผมก็ได้สร้างตรงโต๊ะแล้วก็ซื้อพนักงานที่2มาใช่ปะ ทีนี้ผมแอบเล่นตอนที่ผม แอบเล่นตอนที่ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วครับผมก็ร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ได้ประมาณสัก 70% ได้มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ โอเคครับก็มีทั้งหมด1 2 3 1 2 3 4 7 8 9 9 โต๊ะนะครับผม 1,600 ผมได้เงินมา 4,000 แล้วครับผมรวยผมรวยนี่คืออะไร ตู้เย็น ตู้เย็นก็แพงเหมือนเดิมนะครับผม โอเคแล้วก็จะมาสร้างโต๊ะต่อ แล้วก็จะ ต้นไม้ต่อเลยนะ วัด คนรวยสุดมีเงินอยู่ 150,000 บาท สุดยอดไก่ทอด2ห่อจริงๆครับผม Water Deepen อะไรเนี่ย EP นี้ผมจะทำให้เสร็จเลยนะครับผมแล้วผมก็จะไป ร้านซูชิมั้งซาบะอะไรเนี่ยซาบะซิตี้นะฮะแล้วก็จะไป นั่นต่อเลยนะ EP 3แต่ผมคงไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับถึงจะไป EP 3ได้นะพรุ่งนี้ผมน่าจะ ทำอยู่นะน่าจะได้ทำคลิปอยู่ เพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วก็ผมก็ปิดเทอมแล้ว และไม่รู้เป็นไรเข้าเกมไหนปิงหมดทุกเซิร์ฟ คือเกมนี้เป็นไรไม่รู้นะครับคือเกมอื่นผม ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะก็คือแบบผมปกติเลยคือเน็ตมันไม่ปิงนะผมแต่ไม่รู้ว่าทำไมเกมนี้มันปิงได้นักปิงได้หนาขนาดนี้นะ เดี๋ยวได้พนักงานเพิ่ม โอ้โห S B O I T โอเค table 2,201 บาทเนาะ ได้โต๊ะละ144 บาทนะครับผม144คูณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10โต๊ะเท่าไหร่ ได้ประมาณ 1,440 บาทนะครับผม จะไปคิดยากทำไมวะ ที่ผมก็ไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์นะผมก็ขอไปด้วยเนาะ แล้วก็ได้ตังค์มาทั้งหมด 4,000 แล้วเรารวยจัดเลยแหละ พื้นอีก table กระจกเหรอ การ์ด อะไรไฟอะไร อุ้ย มีพนักงานอีกแล้วเอาพนักงานดีกว่า พนักงานสำคัญที่สุด เองเงินมา4,000โอ้ดอกพ่อโพดี ไอซาเบียไอที ในโต๊ะแล้ว นี่สุดยอด สุดยอดกล้วยทอด2ห่อ อ้าวคนนี้มันยืนเสยทำไมวะ แปลงผัก800ไง สุดไม่สุด พื้นดอ600 เทเบิล300 เทเบิลทีวีอีก อะไรล่ะ ห้องพักพนักงานนะ ไอเชียบีไอที โอ้โอ้เปิดบี เอาเป็นว่า ไปอยู่ในเซิร์ฟ V ดีกว่าเนาะ โอเคครับ แล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ VP แล้วครับ ซึ่งเน็ตตอนนี้ก็ 81 ก็ถือว่าใช้ได้นะ แสดงว่าไอเซิร์ฟเวอร์ปกติมันมีคนเยอะแล้ว texture มันเยอะมั้ง มันทำให้ผม lag อะไรแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เวอร์วังอลังเวอร์เลยขนาดนั้น ปุ๊บได้ปั๊บ สุดจริงๆ เคาน์เตอร์ เซิร์ฟเวอร์ สุดจริงๆ ตังค์หมดแล้ว 3,000 บาทนะตอนนี้ อันนี้คืออะไร ทุน Golden ไอศครีม 35 Robux โอ้ยพอไม่มี ping แล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นห้องผู้บริหารนะ แล้วเราก็จะพามาทัวร์ร้านอีกครั้งหนึ่งนะ ระหว่างที่ ตอนที่เราทำเสร็จแล้ว Windows ไลท์ไฟ ปิดไว้ เปิดไว้ดีกว่า เราจะมาสร้างข้างในต่อห้องน้ำ ฮะ ห้องน้ำติดรูป อะไรวะ โอเค 3,000 บาทก็น่าจะพอซื้อ2อย่างแล้วนะ กระจกเหรอ ฮะ พื้นแค่นี้ 2,000 เพื่อ อะไร ทำไม อุ้ยได้โต๊ะละ300ละสุดจริงโต๊ะละ300แล้วอุ้ยเราเริ่มรวย มาได้เริ่มรวยแล้วเรารวยแล้วแหละเรารวยแล้วเรารวยจัดเลยไงคือร้านนี้มีลูกค้ามากินเช้าถึงเย็นเลยนะครับผมลูกค้าไม่ขาดสายโต๊ะเต็มหมดทุกที่นั่งใครจะเข้ามาต้องจองประมาณ10 วัน เพราะว่า ร้านเราเป็นหมูทะบ้านๆแต่เนื้อเกรดพรีเมียม หมายถึงกินซอยจู้ที่ทำมาจากเนื้อวัวครับแบบนั้นเลย เนื้อวัวเดนมาร์กครับผม เนื้อวัวโฟโมดอะเนื้อวัว หนองวัวโคกเอ้ยไม่ใช่อะไรวะหนองโพแดงเออนั่นแหละแล้วก็อีก3 บาทมานะจ๊ะ มาต่อ ฮะเสา เอาไว้ทำอะไรอะติดไฟเหรอ ผมรู้สึกว่าได้ในเซิร์ฟ ที่ปิงในนั้นมันรู้สึกชื่นใจยังไงไม่รู้ เฮ้ยเขาทำงานเร็วมากเลยครับผมมีแค่หน้าที่เก็บตังค์เท่านั้นเองเนี่ยเขามาปุ๊บเขาก็ทำให้เลย ฮะแล้วทำไงต่อ ให้ซื้อตรงไหนต่อ อ๋อโทรี่ ไงต่ออ๋อตรงนู้น ถ้าไม่มีนี่ช่วยนี่คือแบบ ตายเลยนะเนี่ยตายเลย อู้ อ่ะแล้วก็สร้างร้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับถือว่าสวยมากเลยนะครับแล้วก็จะมา ทัวร์ร้านกันนะครับผม นี่คือป้ายร้านผมก่อนที่จะเข้าไป จะเจอโต๊ะแคชเชียร์แบบนี้นะแล้วก็มีโต๊ะวางไว้แบบนี้ ตรงนี้ก็มีทั้งหมด5โต๊ะนะครับผม แล้วก็จะเป็น พวกเครื่องหมูชาบูพวกถ้วยน้ำจิ้ม พวกจานแล้วก็ถ้วยไอศครีมนะครับผม มีช็อกโกแลตแล้วก็ชาเขียวเฮ้ยช็อกโกแลตมะนาวมันม่วงกล้วยแล้วก็ส้มแล้วก็ ชาเขียวแล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาแล้วก็ ชาเขียวมัทฉะมั้ง แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นไอ้พวก น้ำดื่มให้ลูกค้านะครับ เอาไปเติมตรงตู้เย็นตรงโน้นนะครับเอ้ยลืมรีวิวตรงนี้เลย นี่เป็นหมู ฮะ นี่เป็นอะไรเนี่ยเนื้อแฮมหมอนี่ผัก แล้วก็ผักกาดแล้วก็ผักอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้น่าจะเป็น กวางตุ้งบล็อกชอยแล้วก็สามชั้นเนื้อสไลด์เนื้อต่างๆนะครับผม แต่ทำผมไม่รู้ว่าไอ้ มันจะมีหรือเปล่านะไอ้พวกอาหารทะเลสดอะไรแบบนี้ก็จะเป็นพวกสไปซ์โค้กแล้วก็สไปซ์กระป๋องแล้วก็โค้กกระป๋องเนาะ โอเคก็มีแก้วน้ำแข็งเนาะแล้วก็มีน้ำผลไม้2เครื่องแล้วก็มีน้ำแข็งพร้อมเสิร์ฟและในนี้ก็จะเป็น ห้องครัวในการทำ นี่เป็นห้องน้ำห้อง เขาเรียกว่าอะไรห้องผู้อะไรวะไอห้องผู้บริหาร เป็น CEO ของบริษัทหมูย่าง นอกจะเป็นบรรยากาศเย็นๆเวลาแดดร้อนๆก็หมูก็จะสุกเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็เวลาฝนตกก็เรียบร้อยครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละภายในร้านนะครับ โอเคเราไปดูตรงนี้ต่อเลย teleport พูดเพจ โอ้มันเก็บเงินได้2อย่างเลยว้าว เราก็จะมาทำตรงนี้ต่อสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็จะจบคลิปเลยนะครับผม แล้วเราก็ต้อง teleport ไป teleport มาเนี่ยนะ เก็บตังค์มาได้เงินมา10,000 บาทก็ teleport ไปฟลูพื้น แคชเชียร์ ดอ ว้าวร้านโคตรแพง นี่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ อ้าวลืมบ๊ายบาย
โอ้ยขี้เกียจจับคิดไว้ทำไงดีเฮ้ยว้า
teleport พูดเพจ
ว